ไหนลูกน้ำตาล อ้าว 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 รถใครมา ระวังรถนะ ไปไหน
ให้อาหารหมาเหรอ เห็นลูกมันอยู่ตรงไหน ยังอยู่ปะ
ก็เนี่ยจะตามจ้องมันอยู่เนี่ย มันวิ่งหนีเนี่ย เมื่อกี้วิ่งเข้าไปเนี่ย เงียบเลย เห็นตัวเดียวนะ มีตัวเดียว มันอยู่ตรงไหน เคยเห็นไหม วิ่งข้ามถนนไปถนนมารถเหยียบแน่ ข้าวให้มันกินแล้วล่ะ ข้าไปอะ นะ มีไหมนะ เนี่ย ฉันมาเมื่อกี้มันวิ่งข้ามถนนมาเนี่ย ตัวเดียวเข้าไปนี่อีกแล้วเนี่ย แต่ไอ้แม่มันน่ะไปอยู่ฝั่งนู้น ไม่ได้อยู่ด้วย มีไหม มีสามตัว เห็นอยู่ตัวเดียวเลย เมื่อกี้ก็มาดูมันทีแล้ว ข้าวให้มันกิน ลูกมันไวมาก มันไม่ให้เห็นมัน อ่ะ อ่ะ เอาเร็วๆ
เอาลูกเลี้ยงเหรอ
ไม่เอาไปเลี้ยงหรอก เอาข้าวมาให้มัน เนี่ย ข้ามถนนอีก อ่ะ ไปเลย เมื่อกี้ให้ข้าวไปแล้วคนละสองถุง มันวิ่งเข้ามาเนี่ย ตัดหน้าฉันมาเนี่ย ฉันก็เลยจอด อยู่ฝั่งเนี้ย มีตัวเดียวแดงๆ อ่ะ เทาๆ อ่ะ นี่ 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 เขาค่ะ อยู่นี่ มา เอาข้าวมาลูกมา อุ๊ย นี่ นี่ มาลูกมา มาเร็ว ติ๊ง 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 มาเร็ว เร็ว นี่ นี่ นั่น เข้าไปอีกแล้ว <laughs> อ้วนด้วยดิ มันกินไก่ได้เปล่าวะ ติดคอเนี่ย เอาข้าวให้
เอาข้าวให้ ตัวผู้ก็ไม่กินหมดเลย
มันก็จะไปเหลือไหมล่ะเนี่ย หมดแล้วนะ ไก่ชิ้นเบ้อเร่อ ไหนวะ มันจะวิ่งข้ามถนนอีกแล้วเนี่ย แม่มันนะที่อยู่เนี่ย นี่อยู่กับแม่มันเนี่ย นี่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  โผล่หน้าออกมานี่โผล่หน้าออกมานี่
น่ากลัวครับ
นะ มีตัวเดียวเนี่ย นี่นี่นี่โผล่มาแล้วน่ะ เนี่ย
น่ารักทุกตัวเลย
มันไม่ยอมให้ใกล้เลยอ่ะมันกลัว กลัวรถเหยียบมันนะนี่ มานี่ลูกมา พอละพอละ กินแล้วไม่ไปแล้วฝนตก ทำไมไม่อยู่กับลูกล่ะไปอยู่อะไรฝั่งโน้น ลูกวิ่งตามไปตามมารถเหยียบตาย เดี๋ยวรถเหยียบตาย มานี่แล้วเต๊ะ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  ข้าวให้ลูกกินไป ข้าวให้ลูกมากกินให้ลูกมาหน่อยมาลูกมา มาเร็วเร็วเต๊ะเต๊ะเต๊ะ มาเร็วเร็ว มา วิ่งนี่ มาลูกมา